สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำข้าวจี่อีสานค่ะ ใช้กระทะทำง่ายๆนะคะ ทานช่วงอากาศหนาวๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ แล้วก็คนให้ไข่แดงเขาละลายนะคะ นำพิมพ์ที่เราจะใช้มาทาน้ำมันพืชนะคะ ไม่ให้ข้าวเหนียวติดนะคะ เราจะใช้พิมพ์ช่วย ปั้นข้าวเหนียวนะคะ เพื่อจะให้ข้าวเหนียวเขาแน่นนะคะ แล้วก็ใส่ลงในพิมพ์ แล้วก็กดๆนะคะ กดแบบนี้นะคะ นี่ได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาส้อมช่วยแคะขึ้นมานะคะ นำออกจากพิมพ์วางไว้นะคะ โรยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ ให้เค็มๆ ตั้งกระทะนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ ทาน้ำมันพืชที่กระทะนะคะ แล้วก็นำข้าวเหนียวลงที่เราปั้นลงจี่เลยนะคะ แม่บ้านปั้นไว้สามชิ้นนะคะ ทานสองคนนะคะ แล้วก็รอให้ด้านหนึ่งเขาสุกเหลืองนะคะ อันนี้แม่บ้านกลับเร็วนะคะ มันยังไม่เหลืองมากเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กลับเร็วไปนิดนึง จริงๆแล้วเรากลับไปกลับมาจนเหลืองที่เราชอบได้เลยนะคะ ตามที่เราอยากได้ แม่บ้านทาไข่ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับอีกทีนึงนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งน่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราต้องรีบกลับแล้วค่ะ ข้าวจี่นะคะ จะต้องมีไหม้ๆนิดนึงนะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ อร่อย แล้วเราก็ทาไข่เลยค่ะ พ่อบ้านบอกว่าให้เราจี่จนเหลืองกลับไปกลับมา แล้วเราก็ค่อยทาไข่ก็ได้ ไข่จะได้ไม่ไหม้ ทีนี้แม่บ้านก็ทำครั้งแรกนะคะ แล้วพ่อบ้านเขาเป็นคนอีสานนะคะ แม่บ้านก็ต้องเชื่อฟังนะคะ เนี่ยไหม้นิดหน่อยนะคะ <laughs> ด้านนี้ก็จะสวยงามนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่จานนะคะ เพื่อนๆจะปั้นแบบไหนหรือว่าใช้พิมพ์แบบไหน ปั้นยังไงก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะ โหย ต้องลองนะ อืม ร้อนค่ะ อร่อยมากๆเลย เค็มนิดๆ มันๆ ไข่ หอมๆ กลิ่นไหม้ๆนิดๆนะคะ กรอบกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน อร่อยมากค่ะ ข้าวจี่ลองไปทำดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันเมนูหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ